เหมือนกับที่ ที่ว่าที่นายก อบจ. ที่ศรีสะเกษพูดใช่ไหม เพราะว่าว่าเมื่อกี้ที่พี่กองอ่านอะ
อา ๆใช่
คือมันจะเกิดภาพของความ ของความแตกแยกกันมากขึ้น แล้วก็อาจจะต้องรวมไปถึงแบบกรณีบ้านใหญ่ที่ไปเชื่อมโยงกับพรรคการเมืองระดับชาติด้วยอะ
อืม
คือมันเหมือนกับการชัยชนะที่มันจะได้
อืม
อย่างยกตัวอย่าง อย่างในครั้งเนี้ย ชัยชนะที่มันจะได้เนี่ย มันไม่ได้จากกรณีของ เอ่อ มัน มันมาหลายส่วนเนาะ มันมาหลายส่วนที่ทำให้เกิดชัยชนะนี่
อืม
มันมีอันนึงของอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร แกเปรียบเทียบสูตรอันนึง ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งมันก็สะท้อน สะท้อนถึงผลการเลือกตั้งใน ในรอบนี้เหมือนกัน บอกว่าคือ คืออาจารย์อะเอาเรื่องของ เอ่อ สีส้มที่จังหวัดลำพูนมาเป็นตัวตั้งเนาะ แล้วก็วิเคราะห์ถึงสถานการณ์การเลือกตั้งที่ผ่านมาบอกว่า
อืม
อ่ะ หนึ่ง สูตรค็อกเทลสูตรส้มที่ได้เนี่ย มันก็เหมือนเป็นคำตอบว่า หนึ่ง กระแสคือกินไม่ได้ เอากระแสอย่างเดียวในการเลือกตั้งท้องถิ่นรอบนี้กินไม่ได้ถูกไหมคะ อย่างถ้าเป็นการเลือกตั้ง
อืม ๆ
ระดับชาติก่อนหน้านี้ กระแสอย่างเดียวเนี่ยเขาอาจจะชนะ แต่ถ้าเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นกระแสอย่างเดียวกินไม่ได้ สอง กระแสบวกสสในพื้นที่ก็กินไม่ได้เหมือนกัน เพราะเห็นตัวอย่างมาแล้วว่าภูเก็ต
อืม
ปราการสมุทรสาคร สมุทรสงคราม ชลบุรี ระยอง ตราด เชียงใหม่ กระแสบวกกับสสในพื้นที่ก็ไม่ได้แปลว่าจะชนะ สาม กระแสบวกผู้สมัครก็กินไม่ได้ เช่นนครนายก ผู้สมัครเป็นอดีตนายกอบจ.ก็ไม่สามารถชนะได้ แต่สี่สูตรที่สี่ กระแสบวกผู้สมัครบวกบ้านใหญ่ ก็อาจจะกินได้ ยกตัวอย่างลำพูน ลำพูนเนี่ยผู้สมัครเป็นลูกอดีตนายกอบจ.ก็คือมีบ้านใหญ่อยู่เป็นฐานสำคัญน่ะ
อา
อ่า แล้วก็บวกกับตัว
อันนี้จริง
ของใหญ่ ตัวบวกกับตัวของกระแสบวกกับตัวของผู้สมัคร เลยทำให้สีส้มเนี่ยชนะ
อืม
คือจะบอกว่าถ้า
อืม
ถ้าดูในภาพใหญ่ไม่ได้เฉพาะแต่ แต่ในลำพูนอย่างเดียว ฉันคิดว่าการสู้กันในระดับท้องถิ่นหลังจากเนี้ย คือมันจะต้องบวกกันหลายๆปัจจัยถึงจะทำให้เกิดการชนะได้
อืม
แต่นี่อาจารย์สมชัยเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่เขาเป็นการวิเคราะห์อันนี้เอาไว้นะ ก็น่าสนใจนะน่าสนใจ
อาๆ ครับ
เออ
คืออันหนึ่งที่ผมเห็นพวก พวก เอ่อ แฟนคลับของพรรคส้มเขาวิเคราะห์กันว่า ทำไมจังหวัดที่เรามี สส เยอะแยะไปหมดเนี่ย เต็มพื้นที่ทำไมเราถึงแพ้ เช่น ภูเก็ต อย่างเงี้ย ภูเก็ตเนี่ยหลังเลือกตั้งจำได้ไหม
อืม
หลังเลือกตั้ง สส แล้วยกจังหวัดเนี่ย โอ้โฮ ถึงขนาด เอ่อ แบบ โอ้โฮ เหิมเกริมก้าวร้าวแบบอหังการมากว่า ภูเก็ตไม่ใช่ภาคใต้ อย่าเรียกภูเก็ตว่าคนใต้อะ นะ อะไรประมาณอย่างนั้นเลยอะนะ เออ หลายจังหวัดเลย ภาคตะวันออกเนี่ยรอบนี้แพ้หมดเลย ใช่ไหม เออ เพราะอะไร เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย สส ของพรรคประชาชนเนี่ยนะ หรือก้าวไกลเดิมเนี่ย ทำงานไม่เข้าตาคน แล้วก็ คือส่วนหนึ่งเป็นพวกแบบ ดีแต่ปาก เก่งแต่วาทกรรมนะ คนก็ เออ คนอยากลองของใหม่อะ พอลองแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ของใหม่เป็น ของใหม่ไม่ได้แปลว่าของดี คนหลายจังหวัดได้ข้อสรุปแล้วว่า ของใหม่ไม่ได้แปลว่าดี ใหม่คือใหม่ ใหม่คือไม่เก่า ถูกไหม
อื
เออ แต่ไม่ได้แปลว่าดี
มๆ ๆ
บางคน บางพื้นที่ สส. ก็ไม่ได้มีวุฒิภาวะ บางพื้นที่นะ ไม่เคยแม้แต่ไปเมืองนอกอะ เออ พอได้ไปเมืองนอกก็ตื่นเต้นโพสต์อวด ทั้ง ๆ ที่พรรคตัวเองเคยด่าพวก สส. เคยไป ชอบไปดูงานเมืองนอกว่า แล้วบอกว่าจะไม่ไปดู คือ สส. ส่วนหนึ่งก็หลงใหลไปกับไอ้วิถีชีวิตหรูหราของการเป็นผู้แทน การมาประชุม การ อ่า มีวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งนะ พื้นที่ไม่ลง แล้วก็ไปมองว่าไอ้งานประเพณี งานบุญต่าง ๆ เนี่ยไม่ใช่หน้าที่เรา นะ อา อย่างเงี้ย คือไม่อยู่ ขาไม่ติดดิน คนก็รู้สึกแบบ เออ มัน มันไม่ใช่อะนะ เพราะไอ้ความเป็น สส. มันเลยไม่มีผลต่อคะแนนของผู้สมัครที่พรรคส่งสักเท่าไร นะ เอาอย่างระยองเนี่ย อะ สส. แต่ละคนเนี่ยไปดูเลย คือ หลายคนก็มีปัญหาเรื่องวุฒิภาวะ ใช่ไหม แบ็กกงแบ็กกราวนด์อะไรเนี่ย เออ ก็ยังงงว่าคนระยอง เอ่อ ตอนเนี้ยคนระยอง คุณ คุณนายกระยองอะที่เป็นพี่ของคุณสาธิต ปิตุเตชะอะ อาช้าง อาช้าง เอ่อ ปิยะ ปิตุเตชะ นั่นก็เป็นมาหลายสมัย คนของพรรคประชาชนก็พยายามจะชูแคมเปญเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนทุกพื้นที่อะ แต่ก็เปลี่ยนไม่ได้หรอก
<laughs>
เออ เปลี่ยนไม่ได้
ก็ ก็เขาลองเปลี่ยนระดับชาติแล้วไม่ได้เรื่องอะ
เออ ไม่ได้เรื่องเลยนะ เขาบอกเอาอย่างเดิมดีกว่า
<chuckles> เอาอย่างเดิมดีกว่า
นะ เออ
<chuckles> เออ แต่ แต่อันหนึ่งนะพี่ก๊อง อีก ในอีก ในอีกมุมหนึ่งนะ คือตอน อะ ย้อนกลับไปตอนเลือกตั้งระดับชาติเนี่ย เขาก็มีการบอกว่าความพ่ายแพ้และชัยชนะของพรรคสีส้มมันก็เกิดจากการที่คะแนนเสียงแตก คือฝั่ง ถ้า ถ้าเรียกเป็นฝั่งนะ
อาใช่ ส่วนหนึ่ง
ฝั่งอนุรักษ์นิยมกับฝั่งของ เอ่อ
อา
ก้าวไกลเนี่ยนะ ตอนนั้นคนก็วิเคราะห์กันว่าฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยคะแนนมันแตก เสียงมันแตก มันก็เลยทำให้เกิดการพ่ายแพ้
อืม อืม
แต่การเลือก เลือกรอบเนี้ย มันก็ทำให้เหมือนเป็น อาจ อาจจะไม่ใช่ภาพใหญ่ที่แบบ สามารถจะไปเปรียบเทียบกับการเลือกตั้งระดับชาติได้ แต่มันก็เป็นภาพที่น่าสนใจมาก เพราะว่าอย่างที่พี่ก๊องบอกว่า หลายจังหวัดเนี่ยมีการจับมือกัน ร่วมมือกันนะคะ เอ่อ มันก็เลยทำให้เกิดชัยชนะเกิดขึ้น ซึ่งอันเนี้ยถ้าหากว่า เอ่อ ถ้ามองไปถึงเรื่องของการเลือกตั้งระดับชาติต่อไป ถ้าต้องการจะได้รับชัยชนะในฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ย มันก็น่าจะต้องใช้สูตรนี้หรือเปล่า
อืม
ในการที่จะไม่ตีกันเอง
อืม
ไม่แย่งคะแนนกันเองเนี่ยนะ
อา
<chuckles> ถึงจะสามารถได้รับชัยชนะได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะไอ้ตรงนี้ที่หนิงพูดมาเนี่ย มันก็สรุปได้ว่า ไอ้ที่พวกกองเชียร์ส้มสรุปว่า เอ่อ เขาเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศเลือกมานะ ไอ้ ไอ้ ร้อย ร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงเนี่ย ตั้งแต่แรกเลยเนี่ย เลือกคุณพิธาเป็น คนส่วนใหญ่เลือกคุณพิธาเป็นนายก อันนี้ไม่จริงนะ ไม่จริง คุณไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่นะ เพียงแต่ว่าคุณได้ที่ หนึ่ง คุณต้องพูดใหม่ คุณชนะที่ หนึ่ง แต่ไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่ ซึ่งกติกาของการเมืองแบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาคือ ใครรวมเสียงได้คนนั้นตั้งรัฐบาล ถูกไหม
อืม
เออสส
อืม
มี ห้าร้อย คน คุณได้แค่ ร้อยห้าสิบเอ็ด อะ คุณจะมาบอกเป็นส่วนใหญ่ได้ยังไงอะ
อืม
นะ นี่เหมือนกัน อันนี้ชัดเจนแล้ว เลือกตั้ง อบจ. มันเห็นแล้ว แล้วก็ส่วนหนึ่งจากผลงานของสสพรรคประชาชนเองด้วยนะ ที่
ค่ะ
สร้างมาให้สังคมได้เห็นอะนะ อ่า
ค่ะ
มีส่วนคนนู้นนิดคนนี้หน่อย คนนู้นก็สูบไอ้อะไรนะ สูบบุหรี่ไฟฟ้าโชว์ อีกคนหนึ่งก็มีปัญหาเรื่องนั้น อ่า หัวหน้าพรรคก็ไปมองตาชาวบ้านเนี่ยจนเกิดวาทกรรมนี่นะ คุณนันทิยา คุณนึกเคยอ่านเจอไหม กับคนไทยนะนะ กับคนไทยช่วยแบบจ้องตา อ่า ประชาชนไทยช่วยแค่จ้องตา แต่ประชาชนพม่าเนี่ยช่วยแบบจัดเต็ม <laughs>
<laughs>
เออ นี่ คนในเน็ตเขาล้อกันแบบนี้ เอา ที่คนไทยเนี่ย
แล้วอีกอย่างนะอา แหม
ช่วยแบบจ้องตา
ค่ะ เออ
เออ
แล้วอีกอย่างนะ ขอ หนึ่ง นาทีสุดท้ายก่อนจะไปเคารพธงชาตินะ อีก หนึ่ง อย่างก็คือว่า ตั้งแต่การเลือกตั้งระดับชาติที่ผ่านมาเนี่ย ดิฉันคิดว่าคนก็เฝ้ามองดูการทำงานของพรรคก้าวไกลจนกระทั่งมาสู่ประชาชนเหมือนกันว่า เออ คุณจะทำอะไรที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับเราได้หรือเปล่า เราก็ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มันก็เลยทำให้คนเริ่มรู้สึกว่า
เออ
อืม ถ้าเลือกไป เขาจะมาทำงานให้เราเหรอ ถ้าเลือกไป <chuckles> เขาก็มัวแต่จะไปทำอะไรตามเป้าหมายของเขามากกว่าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้แล้ว
เออ
เพราะว่าเราให้โอกาสไงคะ เราให้โอกาสเขาในการที่จะได้พิสูจน์ว่า
อืม
เออ ถ้าเราได้ลองของใหม่แล้วเนี่ย มัน มันจะดียังไง ปรากฏว่าเขาไม่ให้ ไม่ใช้โอกาสนั้นในการที่จะทำให้ ไอ้ คนมีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเลือกของใหม่แล้วมันจะดียังไงนะคะ เพราะฉะนั้นก็กลับไปเป็นของเก่าดีกว่า <chuckles> นะคะ